ตอนกายเคลื่อนไหวเราก็ดูตามปกติ ลมฟรีสไตล์นะตอนกายมันเคลื่อนไหวดูได้มั่งไม่ได้มั่งก็ยังดี พอดูไปเรื่อยๆแล้วมันจะเปลี่ยนนิสัย หรือเรียกว่าอานาปานสัญญา เราจะดูลมได้ชัดเจนขึ้น เวลาเคลื่อนไหวยืนเดิน หรือทำอะไรอยู่ทำกิจวัตรประจำวันอยู่ มันก็จะสามารถจับลมได้ชัดเจนขึ้น ต่อไปแล้วจะเริ่มเห็นความคิดบัดพอกายมันมีกำลังปั๊บให้เหลือบมองได้บัดเลยนี่คือวิธีการ ไม่ใช่เราจะไปกำหนดอยู่ตลอด ตอนที่กายไม่เคลื่อนไหวเราท่านั่งท่านอนเลย ให้เรากำหนดลมที่ครูบาพูดมา แต่ตอนกายมันเคลื่อนไหวหรือช่วงเราเดิน ช่วงเราทำกิจวัตรประจำวันล้างถ้วยล้างชามซักผ้าอะไรพวกนี้ ก็ดูที่ปลายจมูกมันจะสั้นมันจะยาวเราก็ดู ดูที่ปลายจมูกเป็นนายทวารเฝ้าดูโจรขโมยมันจะเข้าบ้าน แล้วก็จอบดูดูตรงนั้น